นี่หยุดเล่นได้แล้ว บอกมาเลย เธอกำลังจะบอกเลิก ตอนนี้ทำไมถึงจะแต่งงานล่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นความคิดของพ่อกับแม่อยู่เฉิงฮาว
เธอก็เลยตอบตกลงงั้นสิ
ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่อยากแต่ง แต่แม่ว่าฉันเป็นลูกอกตัญญู แล้วฉันก็คิดแม่เอาฉันมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ท่านน่ะดีกับฉันมาตลอดเลย ท่านส่งฉันไปเรียนที่มหาวิทยาลัยดีๆ ฉันถึงได้จบมาด้วยเกรดที่ดี มันไม่ง่ายเลยนะ
หลิวๆ เออ เธอไม่ควรเอาเรื่องแต่งงานมาตอบแทนบุญคุณ เธอกลายเป็นคนไร้เหตุผลตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เรื่องเนี้ยอยู่เชิงฮาวล่ะ เขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้เหรอ
อยู่ข้างนอกก็มีแฟนเป็นขโยง ก็คงเล่นๆกับฉันน่ะ
เหรอ
แต่แล้วพ่อเขาก็อยากให้ชัดเจน บอกว่าถ้าเขาไม่แต่งกับฉัน จะยกเลิกบัตรเครดิต เขาถึงยอมคบกับฉัน
อืม ไม่ได้การ ฉันว่าฉัน ต้องพูดเรื่องนี้กับป้าให้ชัดเจนแล้วล่ะ เอ้อ อ้าว ขำอะไรของเธอ
ไม่ต้องห่วงลูกนะอยู่เฉิงฮาวกับฉันพูดเรื่องนี้กันแล้ว อย่างแรกให้ครอบครัวรู้สึกว่าคบกันราบรื่นสักปี จากนั้น สิ้นปีค่อยบอกปัดเรื่องนี้ไป
บอกปัดเหรอ เธอไม่รู้จักนิสัยป้าหรือไง ท่านเป็นคนขี้กังวลมากเลยนะ เธอจะบอกปัดไปได้ยังไงล่ะ
ถ้าฉันบอกปัดแม่ฉันไม่ได้ อยู่เฉิงฮาวไม่อยากแต่งงานกับฉันก็ช่างไปไร จะบอกให้นะ ผู้ชายแบบเนี้ย คนที่อยากทิ้งเธอไป เขาคิดหาเหตุผลที่จะจากไปได้อยู่แล้ว ไม่เหมือนตอนที่มาตามจีบหรอก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นเธอก็เสียเวลาไปเปล่ากับคนที่ไม่อยากแต่งงานนะสิ
เฮ้ย จะทำอะไรได้ล่ะ ก่อนที่เราจะเลิกกัน เอาให้แน่ใจว่าเราจะไม่กลับมาที่นี่อีก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงชอบถ่วงเวลา ปล่อยให้แม่ของฉันคิดว่าเธอดีดลูกคิดชนะไปก่อน
อืม
ตอนเนี้ยฉันไม่คิดอะไรอีกแล้วนะ มันเหนื่อยเกินไป ฉันควรจะมีสมาธิในการทำงาน
อืม
เพื่ออนาคตตัวเองมากกว่า ฮะ
อืม อืม
ลุ้นเหลือเกินนี่ <laughs> สันซานของขวัญพวกนี้เราเปิดมันได้ไหม
ตอนนี้พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าแล้ว มาเปิดกล่องกันเถอะ
เออใช่
อืมใช่
เปิดเลย
รออยู่เนี่ย ฮะ
อุ้ย
เออ
เออ
หัวไชเท้า
โถเอ้ยหัวไชเท้าน่ากินพวกนี้สสารขึ้นเครื่องบินมาตั้งไกลเพื่อเอากลับมาเนี่ยนะ
คือ คือมีบ้านที่ปลูกหัวไชเท้าไว้อร่อยมากนะคะพ่ออยากกินหัวไชเท้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่หัวไชเท้าที่โตในหน้าหนาวหวานมากเป็นของที่ดีมากเลยนะ <laughs>
บอสตั้งใจทำอะไรกันแน่ คุณแกล้งฉันให้ไปเก็บหัวไชเท้าเป็นรางวัลของฉันใช่ไหม ก็เลยให้ฉันหิ้วกลับมาเป็นพิเศษ จะให้พูดว่าหัวไชเท้าเราแสนดี ฮะ งั้นจูบนั่นก็ไม่ได้สำคัญนะสิ
สันซานแล้วกล่องอื่นล่ะคงไม่ใช่หัวไชเท้าเหมือนกันหรอกเนอะหืม อุ๊ยตาย
โอ้โห
เจ๊ ไปปล้นแบงค์มาใช่ปะเนี่ย ผมนึกว่าเจ๊เอาลูกอมกระต่ายขาวมาฝากซะอีกอะ เฮ้ นั่น ไอแพด ของผมนี่นะ
เออใช่นี่ให้นายชอบไหมล่ะ
ขอบคุณครับเจ๊
เออปู่คะอันนี้คือมันคือเออคืออะไรนะอ๋อคือโสมค่ะให้ปู่ฮะ
เรื่องของปู่แล้วเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
แหม่สันสานของเรานี่เงินถุงเงินถังจริงๆขอบใจมากเลยนะ
ให้ค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ เออ พ่อชาพวกนี้ยกให้พ่อค่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลย
พ่อชอบดื่มชานี่
จากไต้หวันเหรอเนี่ยโอ้ดีมากดีมาก
เออ อ๋อ แม่รังนกกล่องนี้ของแม่ค่ะ
อ๋อเออดีดีดีจ้ะดี
ตายแล้วนี่สันสานจ๋ามีของป้าบ้างไหมลูก
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เอาไปเลย
โอ้ยดีจังเลย
แต่ว่าซาซาน ลูกไม่ต้องซื้อมาเยอะแยะก็ได้ของพวกนี้ดูแพงมาก ลูกได้เงินเดือนน้อยทำไมถึงซื้อของพวกนี้ได้ล่ะ
คือไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูมีเพื่อนร่วมงานเน่ะเขาเขาเขาเอาของพวกนี้มาให้หนูก็เลยเอามา
วิสันสารการประหยัดเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญมันจะทิ่มตาตัวเองได้ของบำรุงแพงๆพวกนี้ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเราก็แย่กันไปหมดเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะป้าเออคือเพื่อนร่วมงานของหนูกินของพวกนี้เขาก็มีสุขภาพดีเพราะว่าพวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถึงเขาจะซื้อถูกกว่านิดหน่อยมาให้ถึงยังไงมันก็แพงอยู่ดีนั่นแหละ
โถเอ้ยสันสานทำงานบัญชีไม่เสียเปล่าคำนวณเก่งจังเลยนะไม่เหมือนหลิวหลิว